เลย
กำลังเข้าไป
เข้าไปไหน
เข้าเซฟอยู่หน้าเลือกตัวละคร อ่ะ มาละ ชื่อเกมอะไรวะเนี่ย How เขาเรียกว่า How ย่อๆนะ Hounds The Last Hope นะ
เข้ามาดิ
ครับเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เชิญมาเนี่ยอยู่ยืนอยู่ในเกมนั่น หืมใครแล้วเนี่ย สี่เหมือนกันแต่ปืนสีฟ้า โอ้โห เวลยังเยอะ
ลากมาเองแหละ
Moon Girl รอใครอีกบ้าง
แป๊บนึง
อืม มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี โอ้พระจันทร์เต็มดวงดาวเต็มฟ้า
The mission's simple. First, you've got to secure the evacuation point. The Alpha team receives communication data from the base.
โอ้ยตกใจ
Some firewall was activated while we were approaching the database. An alarm's gone off.
Damn it, so much for sneaking in. We can expect hostiles soon.
We turned off the firewall for now, but you need to take care of things on your end.
โอ้ยตกใจหมด
I'm reloading. Munitions box is ready.
Got it. There ought to be a control unit for the alarm nearby. We need to find it and disarm the alarm. Let's start looking.
เราจะอยู่แถวนี้แหละเนี่ย
I'm reloading.
I'm reloading.
What the? How many alarms are there?
อะไรเอ่ย เฮ้ย ข้างหลัง
I'm reloading.
I'm reloading.
เฮ้ย อะไรวะ
I'm reloading.
I'm disabling the alarm.
I'm reloading.
ก็ดูงาน
I'm reloading.
Look for the control unit.
I'm reloading.
Munitions box is ready.
อะไรวะเนี่ย
I'm reloading. I'm reloading.
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่งง
I'm reloading. I'm reloading.
I'm reloading.
I'm reloading.
I'm disabling the alarm.
ๆจะจับซะหน่อยอะไรของมึงเนี่ย
We're moving to the central server room. Everything's okay for now.
ได้คนอยู่ไหนวะอ๋อ
What's that sound? Bravo, what's going on?
ระเบิดรถเล่น
Shelper, move away from the assault area. I'm reloading.
โอ้ย
Bravo, this way, quick!
Looks like the central transport base. We might find something useful here, so let's start looking.
ด่านนี้มีบอสไหม เบส
ไม่มี
We're in central server room. Bravo, secure an escape vehicle.
เอ้าเฮ้ยตัวอะไรข้างบนวะตัวใหม่ตัวใหม่
Hostiles in the central server room.
นึกกับ ยู เอฟโอ
Engaging them now.
Same here. We're going to secure the vehicle as we engage the hostiles.
โอ้ยเห็นแล้วจะอ้วก
Understood?
โอ้สะใจ
Looks like none of the facilities are working anymore. I'm not sure if we can get them to work. We better open the fuel mixing tank first.
Opening the fuel tank. Thanks.
We need to hold this area until the fuel mixing is complete.
ชิบหายกระสุน หมด
Got it?
เดี๋ยวเข้าไปเอาในตู้ นู่นน่ะในตู้ไปเอาดิ
ไหนยุ่งไหน
ห้องด้านซ้ายด้านซ้ายนู่นนั่นแหละ ในห้องนั้นแหละ
ขอยืนข้างอาหมวยอะไรวะ อุ๊ยใจหมดแม่งอยู่โผล่ตรงนั้น
อยาก
<laughs> อยู่ดีก็มาโผล่ ใครมันยิงกูวะ ซุ่มแล้วกู
I'm reloading.
เฮดช็อตซะเลย
The fuel mixing should be finished by now. Now activate the fuel pump.
Okay, just opening the pump.
ทางไหนต่อ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรข้างบน อ๋อมันล่องหนได้ อุ้ยโอ้ยชิบหาย อุ้ยแก๊สแก๊ส
ไม่เหรอ
โอ้ยคนเยอะเลยเย็ดแม่
เออ เจอคนศรีลังกามาเล่นเนี่ย
เอาเนี่ย ฮะ
เจอคนศรีลังกามาเล่นเวลหกสิบเจ็ด
ไปไหน
<laughs> ในฮาวเอเชีย
ไม่แล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เล่นเหา
ไม่ไม่ต้อง
โคตรเยอะเลย
แต่โปโปบอกไม่สนุกไอสัตว์เล่น
ยิงมั่วแล้วเนี่ย
Dungeon Defender เนาะ เอส
<laughs> โปโปบอกไม่สนุกนะฮะ
โปบอกไม่สนุกแต่เห็นเล่น เล่นดันเดฟอีกแล้ว
The central server. We're transferring the data now.
ทักไปดิไม่บอกไม่หนุกไง
I'm reloading. I'm reloading.
เอสมึงบอกให้กูทักมึงด้วยนะ
เออไหนบอกไม่หนุก
กูถามจริงให้กูทักเนี่ยนะกูเล่นมาก่อนอีกนะ
ไหนบอกไม่หนุกไงโปโป
บวกแล้วบวก
การนโยบาย
ไอ้ด่านที่ มันมีตัวยิงจรวดสองตัวยืนอยู่บนหลังคาที่เราตายกัน
I'm reloading.
ตายเลย
Data transfer complete. We're on our way to you, Bravo.
เอ้า หาย
Come on.
หายหมดเลย
หายเลยจบด่านแล้ว
Good job, Alpha. We've secured a vehicle for escape. Let's get back.
โอ้ยโดนตี
ฟรีก็มา
ตัวยี่สิบละ <laughs> อร่อยบอก
ทองอีกแล้วเอามาเยอะจัง ว่าไงคุณบีมมาป่ะ
ไม่บีมาไหม
เงียบ
ไม่แดกแบม อะไรเบฟ ว่าอะไรนะเบฟ
มาเห่าไหม
จะมาเล่นไหม
กูอยู่ในเกม กูก็มีมีหัวอยากจะไปเล่นเมเปิลเหมือนกันนะความรู้สึกกูตอนนี้ในเกม
อืม
เลยก็ชวนมา
เบสสร้างห้อง
ทางสร้าง
อะไรวะ
เดี๋ยวเขาเชิญมา
เชิญเดี๋ยวเชิญ เขาบอกว่าคนเอเชียเล่นเกมนี้น้อย
อ๋อดีแต่เขามาปิงอ่ะ พ่อมึงพาโท
อื
เดี๋ยวเบส
Challenge
แล้ว
ก็จริง
โคล่าไม่ใช่กูนะโคล่ามันชวนไม่ใช่กู
เอาเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วแล้วมึงอ่ะ
กูกำลังสร้างห้อง
อ้าวแล้วยังไง
กูอ่ะ
ใครเข้าไปมั่งวะน่ะ
เข้ามาหมดเลย
มันละกูอ่ะ
เออเข้าไปหมดเลยไป
เลดี้
เหี้ยอะไรแบบ
กดสิเบส
บวกกับแบบ
แป๊บนึงดิ
อ่าไม่คิดโจทย์ท่านหรอกเวลา
เขาถามแล้วเราจะไปไหม
นี่ไงกูลากมันเข้ามาอยู่
กูอยากเล่นเซตเขาอยู่เหมือนกันนะ
จะนอนไหมเนี่ยตู
เนี่ยคือสองอันนี้กูอยาก
โอ้มาโทด่านนี้วิ่งกันสนุกเลยเฮีย
กูอยากเล่นเซตนี้เหมือนกันนะเว้ย
ได้อะไรนะ
เซต เอ็ม จี กับเอ็ดกับกันเล่นกันกูโคตรอยากเล่นเซตนี้เลย
เซตไหนวะเซตของมูลเกอร์นะ
นะฮะกูอยากเล่นเซตนี้มากเลยแต่กูยังไม่มี
ก็สร้าง ไอ ดี ลองแล้วบูโทเค็นไว้อ่ะ
เสียเวลาไหมสัตว์
เดี๋ยวกูสร้างให้
เสียเวลา มีของปืนเทียสี่กูให้อีกตัวนึงก็ได้
ก็ ไอ้นี่มันไม่ได้ต่างกันอะต่างกันแค่ skill เฉย
อ่ามาแล้ว มาครบแล้วใช่ไหมเหลือคนเปล่า
All right then, this is the patrol area.
อ่าเบสมาช้าสุด
Check the radio equipment again.
ตามสไตล์คอมเขา
H Q, do you read me?
Yes, I'm listening. Line's clear right now.
There's a body in the middle of the road. No sign of refugees, though. This is an infector.
ด่านนี้คุ้นๆ นะ
What are infectors doing so close to the refugee camp?
ไม่คุ้นได้ ไงมันด่านเริ่มต้น
ด่านที่ฆ่าไปตายมาใช่ไหม นอนเป็นรอบหนึ่ง
Okay, activate the transmitter.
แน่นอนอยู่แล้ว
Activating the receiver.
Hmm, I see signs of pollution, but no refugees.
กูตั้งป้อมแป๊บ
เบสแม่งมี
โอ้
This can't be
โล่
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเหลือเกินชุดนี้
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็น
Bloody hell, I knew it! I knew this would happen!
ปืนกู กากใจเย็น
This place is full of infectors! Ah, the whole place is completely infected!
โอ้โห
เซ็กสยองสี่รุมหนึ่ง
มูลเกอร์แม่งสายโหดเนี่ย
I see.
หญิงสี่ชายหนึ่ง
ปืนกูเบา
Careful. I need to warn the C S A.
วิ่งไม่รอกูเลยเนี่ย
This means that the refugees...
We have to finish them off wherever we see them. Prepare to disinfect the area.
ปืนกูมันเบามัน ไม่เข้าใจกู
Yes, I understand.
ไหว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 
เฮ้ยเบสอ๋อมีโล่นี่หว่า
อะไรกูไม่ได้รับผมจากแรงระเบิดกูมีโล่โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แม่งตีหลังโล่กูสัตว์
These things have surrounded us! We're surrounded!
เดี๋ยวมึงเจออัลลาอักบาร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครมันแหกปากแล้ว
บึ้ม บึ้ม บึ้ม
มีคนไปบวกคนโอ๊ย
แรงครับแรงครับ <laughs> มีใครล้มด้วย
ใครมันยิงวะ
For emergency return
That area is completely devastated. Get your act together. This isn't just a basic patrol mission.
ชุดนี่มันรัดรูปจริง
เอ้ายิงทิ้งเฉย จะจับซะหน่อย
Looks like we're complete. Let's head to that building.
ยังหมดเกลี้ยงเลยเหี้ย
ไหนวะ
ดีมก็มีนะฮะเสียตังค์ก็ได้แต่
หมดแล้วไอ้กูก็หมดเหมือนกันเนี่ย
นัดเดียวหายนัดเดียวหายเพราะว่าเริ่มต้นมากระสุนมันให้แค่ครึ่งเดียว
ปืนกูเยอะนะปืนกลกูกระสุนห้าร้อยแปดสิบนัด
Yes, the situation is getting worse by the minute.
อืมอัดแม่ง อัดแม่งเอา
The survivors were infected while in quarantine.
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
Forget about them. Don't waste your ammo.
เบิ่งกระสุนกูดิ ได้โปรดเถิด
Headshot
ว่าต้องมีคนโดน
ไปไงเนี่ย
I'm reloading. We found their cocoons. We're done here. I don't know how strong they are, but if this keeps up, we won't be able to save the civilians who weren't vaccinated.
ไม่ชอบ บังกระสุน กูเกือบตายอะ
Virus is spreading fast. Looks like the Philippines isn't safe anymore.
Yeah, forget the patrol for now. We need to get out of here immediately. Don't forget to start the transmitter, okay? Quick.
โอ๊ยตกใจหมดคุณนึกว่าอะไร
ไอ้เย็ดเค โคตรเร็ว
เป็นไงล่ะ
คุณเกิร์นี่มันเน็ตมัน เล่นปิงนี่หว่าเนี่ย
ที่เอเชียนะเนี่ยเซิร์ฟเอเชีย
กินได้เหมือนวาร์ปไปรอบหนึ่ง
เอาเปิดเลย
ตรงนี้รู้สึกต้องอยู่ตรงนี้กันใช่ไหม
ตัดติด เฮ้ยถอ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 ย
ไปแล้วหนึ่ง
ตัดติดติด
อุ้ย
แต่กูตั้งโล่แป๊บ
ตัวระเบิดมา
ปืนกูมันเบาไงประเด็น
ยิงติดโล่จะแม่
จำสเต็ปมูนเกิร์ลได้เลยอ่ะสเต็ปกูก่อนหน้านี้อ่ะ สายปืน เอส เอ็ม จี อ่ะ แล้วก็ปั่นสปินไร้ลาวอ่ะ
ตอนนี้กูจำได้ว่าจะมีมานะฮะ
ฮ่าฮ่ากลาด
ป้าบ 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 ป้าบอย่าบังดิเฮ้ยป้าบ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังคุณของคุณอ่ะ
What the hell? The road's blocked.
อ๋อมีคนช่วยอยู่
Push this box into the road.
อ้ำ
The rest of you, covering fire.
ก็จะไม่มีใครช่วยคุณ
<laughs> วางเก็บเอง
กูไม่รู้กูวิ่งอย่างเดียวอะ
Munitions box is ready.
Gas station straight ahead.
วิ่งกูผิดสัตว์
This is the last stop.
เตรียมยาวิ่งแบบมีปะวะ
ข้างในออโต้ไอ้เหี้ย
I'm reloading.
เฮียใช้ไม่ได้ชิบหายใส่ของต้องใส่ล่วงหน้าอีก
Resonator deployed.
วิ่งอย่างเดียวแล้วกูที่รู้ๆเนี่ย
ไปไหนกันวิ่งวิ่งกันไปไหนกันเนี่ย
Activate the transmitter inside the gas station.
ยิงทิ้งปิ้ง
ไอ้เหี้ยละ
Activating the receiver.
<laughs> โคตรสวย
กูรออยู่ตรงเนี้ยอะ
ตกลงจะไม่วิ่งกันแล้วใช่ไหมอยู่ในนี่เหรอ
คือถ้ามันมีคนฆ่าเร็วก็มันไม่ต้องวิ่งก็ได้มี
บ้านละ
They're coming.
โล่ ก็คอยดักโล่อยู่เนี้ย
H Q, do you hear me?
เดี๋ยวปืนมินิกัน
They're coming. Can you send us back up?
ส่อง
Not right now,
แต่ชุดยังไม่ได้ ทำชุดเลยมีแต่
but another C S A recon unit will be there soon.
มีแต่อาวุธ โล่ ถ้ามันไม่วิ่งกันกูก็จะ ตั้งโล่ให้
Survive until then.
วิ่งแล้ว
วิ่งไหม
I'm reloading.
ยังไม่ยิงเลยกันให้คนอื่นยิงไปก่อนเป็นกระสุน
ยิงมูลเกิร์ลอ่ะ
ถ้าจะ ล้มล้มใกล้ๆกันหน่อยก็ได้
Looks like it's gonna get crowded here. Be careful, do you hear me? You never know where they'll come from. Don't forget to watch your back.
ลมใกล้ๆก็ตายห่า
มันจะได้ช่วยได้เร็วไงเฮ้ยตัวขวาตัวยิงใหญ่ โกล่า
This is Can you hear us, A A C?
I'm reloading.
We're on our way.
กลัว
Please watch out for yourselves.
วิ่ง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 
อุ้ยหลบไม่พ้น
มันชอบวาร์ปมาหลบลำบาก
วิ่งละ อัลลอฮ์อัก บา
Watch out for the vehicles.
ร์
If they blow up in your face, you're goners. I'm reloading.
ไปยิงโกคูยิงโกคู
มีใครล้มวะ
โคล่าโคล่า
Come on, get up.
จะตายแล้วยิบมาก
I'm reloading.
ยิงไม่โดน
ตอนนี้ต้องจับฟันไม่ค่อยตายเอื้อโอคูณมาว่ะ
ยิงใหญ่มันออกมาดิ
กูเจ็บสัตว์
ยี่สิบแปดวิ
เลือดดีดีครับเออ
ครั้งที่แล้วมาเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
ทำลายรังไง ถ้ามีคนช่วยกันยิงรังอ่ะแป๊บเดียว เยอะหรอก ใช่ป่ะเจอตี้เป็นงานมันจะมันจะเร็วมันจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยต้องทำสิ่งแตกเท่าไหร่
อันนี้รถดิ่งอยู่รถดิ่งอยู่นะ
ข้อมูลเต็ม
At the gas station. We see you, A A C. Is everybody okay?
ยิงแม่ ง
Okay, the C F A is finally here. Yes, it's all clear, but we need to get out of here ASAP because it just isn't safe anymore.
ง่ายอะ พอเป็นคน tier สี่ทุกคนมันจะง่ายขึ้นเยอะ
H Q, the area's all clear.
เล่นเป็น ด้วย
How are the others doing?
แต่หลังๆไม่
Contact with C F A Bravo team
ง่ายอย่างเอาเฮ้ย
เหี้ย
and Alpha team made it back,
ใครวะเรื่องของกูละ
even if
Looks like we have our next mission set out for us.
ที่สองคนไหนอ่ะ ไม่ใช่กูแน่นอนนะ โอ้โหเกินแน่
โอ้
สีแดงก็มา
สามเนี่ยอาวุธเริ่มต้น อุ๊ยเกือบกดเลยเหี้ย นี่แล้วกัน
อ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ไอ้เหี้ยของทำอาวุธ tier ห้าต้องการสิบชิ้น
เออ
มีเยอะแล้วนั่นแหละ แต่ยังไม่ครบสิบ มีหลายอันอยู่นอกจากผิด
การสิบชิ้นอะ
ออกกูอยู่อันเดียวไอ้สัส สองอันแล้วครับ
ทึมทึมทึม
ตัดตัดตัด
อ๋อ